นายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมกตร.นัดแรกของปีนี้ ซึ่งมีการสรุปความผิดวินัยร้ายแรงของข้าราชการตำรวจ ซึ่งมีการปลดออกจากราชการ และไล่ออกจากราชการรวม สองร้อยห้าสิบเก้า ราย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเผย การประชุมกตร.ครั้งนี้ มีการรายงานผลของคณะอนุกรรมการกตร.ด้านต่างๆ รวมทั้งการกระทำความผิดวินัยร้ายแรงของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีการไล่ออกจากราชการ สองร้อยเอ็ด ราย ปลดออกจากราชการ ห้าสิบแปด ราย รวมทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบเก้า ราย ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไล่ออกจากราชการ เก้า นาย ปลดออกจากราชการ สาม นาย
สวัสดีครับ
รวม สิบสองนาย
วันนี้เป็นการพิจารณาเรื่องของการอุทธรณ์การลงโทษต่างๆซึ่งก็มีสถิติการลงโทษจำนวนมากพอสมควรเหมือนกัน อันนี้นายกรัฐมนตรีในฐานะเป็นประธานกตรก็ได้สั่งย้ำไปในเรื่องเหล่านี้นะครับ ก็ขอให้ตำรวจทุกนายได้ประพฤติปฏิบัติตนให้อยู่ในกรอบวินัยอันดีงามปฏิบัติตามกฎหมาย นะครับแล้วให้ความเป็นธรรม กับทุกคนนะเพราะตัวเองก็ถือกฎหมายอยู่หลายฉบับเหมือนกันก็ได้ย้ำเตือนให้ผู้บัญชาได้เอาใจใส่ผู้ใต้บัญชา อย่างใกล้ชิดในการทำงานของเขานะคนดีก็ให้กำลังใจคนไม่ดีก็เอาออกไป